ดูนะดูนะวิธีเล่นขั้นเทพ
<laughs> สลับกันเล่น
ใครจะเล่นได้
โหดจริง
เฮ้ยช่วยกันช่วยกันเฮ้ยรถไฟรถไฟ เกือบเอาตัวกูไปแลกแล้วอ่ะไปไป ไปด้วยกันดิ
หันเมาส์ดิหันเมาส์ดิ
ลืมไปดิเดินไปสองตัว ลองรถไฟด้วย หันไป
ยิงยิงยิง
เฮ้ยเจอศัตรูเจอศัตรูเจอศัตรูเฮ้ยแม็กหมดแม็กหมด เฮ้ยเข้าไปเข้าไป ไปดิ ไอ้นี่เดินไม่ดูเลย วางวางวาง ที่ไหนวะ วางวาง เอาดิ เดินดิตัวเนี้ยเดินดิ
เอาวางแล้ว
เอาวางแล้วไว้อยู่ไหน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาแล้วมาแล้ว ครับอย่าเพิ่งนี่
ยี่ตรงตรง
เอาแล้วแล้ว
ยิง
ๆโดน
ไงจอดจอด
จอดด้วยพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
โหดไปไหน
ลองเล่นดูนะอย่างนี้ ชนะด้วย
เออ
มาเก็บไว้ดูบ้านเก็บไว้ดู